สวัสดีครับผมหนึ่ง Wanda Twenty วันนี้เราพามาชมสระสวยๆน้ำใสๆอีกหนึ่งผลงานของเราที่จังหวัดชลบุรี อ่างศิลาสระนี้เลยครับ สระนี้จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สอง เมตร ยาว เจ็ด เมตร ระดับน้ำลึก หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร ทางด้านหัวสระตรงนี้ก็จะมีที่นั่งจากุซี่ หัวนวดจากุซี่ สามหัวแรงๆแบบนี้ นั่งผ่อนคลายได้สบายเลย
ภายในสระว่ายน้ำ พื้นผนังสระว่ายน้ำปูด้วยกระเบื้องพอร์ตเลนลายหินอ่อนของคอตโต้รุ่นคาราคาต้า สีของน้ำในสระว่ายน้ำก็จะได้เป็นสีฟ้าธรรมชาติสวยๆแบบนี้เลยครับ ห้องเครื่องสำหรับเก็บอุปกรณ์สระว่ายน้ำ กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร ยาว หนึ่งจุดแปด เมตร สูง หนึ่งจุดสาม เมตร เรามาดูอุปกรณ์ภายในห้องเครื่องครับ เริ่มกันที่ระบบวาล์วของสระว่ายน้ำ ใช้เป็นแบบ Union Ball Valve ของ อีล่า ถังกรองจะเป็นถังกรองทราย มีขนาดความกว้าง หกสิบห้า เซนของเจตต้า ตัวนี้จะเป็นเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือเป็นตัวฆ่าเชื้อ ปั๊มสำหรับสระว่ายน้ำ เราใช้เป็นขนาด หนึ่งจุดห้า แรงของเจตต้า สำหรับตู้ควบคุมก็จะสามารถควบคุมได้ทั้งปั๊มและไฟสระว่ายน้ำ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นออโต้หรือแมนนวล ตัวตำแหน่งออโต้ก็จะเป็นแบบตั้งเวลา ภายในห้องเครื่องทางเราก็ติดช่องระบายอากาศแบบนี้ให้ด้วย ตรงประตูห้องเครื่องก็จะมีเป็นแบบบานมุ้ง อากาศสามารถถ่ายเทได้สะดวก ประตูห้องเครื่องก็จะเป็นแบบบานสไลด์ ใช้เป็นวัสดุ ยู พี วี ซี ทนแดดทนฝนครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Wanda Twenty กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา Wanda Twenty แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ